Bounce. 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 I got a bottle of Patron and some lights.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ พรีวิวก่อนเกมลุ้น2 line up แมนยูไนเต็ดพบเรียลโซซิดัดเรียกได้ว่ากำลังมั่นใจสุดๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะคู่แข่งมาแล้ว 4 เกมรวด แถมนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลไปแบบระเบิดฟอร์มสุดโหด 3-1 ทะยานขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ห่างจากจ่าฝูงเพียง 3 แต้มเท่านั้น ส่วนในรายการยูโรปาลีกนี้ครั้งล่าสุดที่พวกเขาเข้ามาเล่นคือเมื่อ 2 ปีก่อน และสามารถเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ แต่น่าเสียดายที่พ่ายการดวลจุดโทษชี้ขาดต่อบียาเรลไป ทางด้านโซซิดัดผลงานในลาลิก้าสเปนปีนี้ก็ยังทรงๆตามมาตรฐานล่าสุด โดยเกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับแอตเลติโกมาดริด1-1 ทำให้หลังผ่าน 4 นัดแรกพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 7 คะแนนหลังอันดับ 9 ของตารางโดยในถ้วยใบนี้โซซิดัดผ่านเข้ามาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน โดยปีที่ผ่านมาพวกเขาเข้าถึงรอบน็อกเอาท์ 32 ทีมสุดท้าย และไปพ่ายให้กับแอร์เบไลซิกที่ร่วงลงมาจากถ้วยใบใหญ่นั่นเอง ความพร้อมก่อนเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมของกุนซือชาวดัตช์อย่างเอริกเทนฮากจะยังไม่สามารถเรียกใช้งานแบรนดอนวิลเลียมและแองโทนีมาซิยาลได้ในเกมนี้อย่างแน่นอน รวมถึงยังต้องรอเช็คความฟิตของดอนนี่ฟานเดอเบกและอารอนวานบิสซาก้าแต่คาดว่าจะฟิตทันลงสนามและมีโอกาสเป็นตัวจริง เนื่องจากเอริกเทนฮากอาจจะต้องพักมิดฟิลด์ที่ใช้ในเกมกับอาร์เซนอลเพื่อรักษาความฟิต คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอริกเทนฮากจะส่งลงสนามจะประกอบไปด้วย เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูมาตินดูบากากองหลัง 4 คนจากซ้ายไปขวาประกอบไปด้วยอารอนวาบิสซาก้า เฮร์รี่แม็กไกวร์ ลินเดเลฟ และลุคชอ ขยับมาที่แผงมิดฟิลด์จะใช้กาเซมิโร่เฟสประสานงานกับดอนนี่ฟันเดอเบกปิดท้ายที่แนวรุกจากซ้ายไปขวาในเกมนี้จะใช้งานอีแลงกา คริสเตียโนโรนัลโด และแอนโทนีคาดการความเป็นไปได้ผลการแข่งขัน เพิ่งจะเจอกันไปในรายการนี้เมื่อปีก่อนในรอบน็อกเอาท์ซึ่งแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ด้วยประตูรวม 2 นัดถึง 4-0 แถมชั่วโมงนี้ปีศาจแดงฟอร์มกำลังร้อนแรงกำลังใจมาเต็ม ขณะที่ทีมเยือนจะไม่มีกองหน้าตัวเก่งอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักที่ย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามเชื่อว่าเอริกเทนฮากจะมีการ rotation นักเตะหลายรายที่ยังไม่ได้รับโอกาสในเกมลีกลงสนามเพื่อรักษาความฟิตซึ่งแต่ละคนก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นตัวสร้างคอนเทนต์ทั้งนั้น โดยรูปเกมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปีศาจแดงนะครับที่ครองเกมบุกเข้าใส่อาจมีผ่อนบ้างเพื่อรอจังหวะสวนกลับขณะที่ทีมเยือนแน่นอนว่าจะมาเน้นเกมรับ โดยมีดาบิดซิลวาเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์เกมบุก ถึงกระนั้นชื่อชั้นแมนยูไนเต็ดและตัวผู้เล่นโดยรวมก็ยังดูดีกว่า ถ้าบรรดาแข้งตัวโจ๊กทั้งหลายไม่สร้างคอนเทนต์มากจนเกินไป ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเก็บ 3 คะแนนในบ้านได้ไม่ยาก โดยความเห็นของแอดมินคาดการณ์ว่าสกอร์จบ 90 นาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนชนะเรอัลโซซิดัดไป 2-1 แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับ ทำใจได้แล้วคริสเตียโน โรนัลโดได้โพสต์ข้อความถึงแฟนบอลหลังจากจบเกมที่พบกับอาร์เซนอล เขาโพสต์ไว้ว่าดีใจเสมอที่ได้อยู่กับพวกคุณ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หมายความว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขา และแมนยูไนเต็ดได้แล้ว หลังจากมีกระแสมากมายว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่สุดท้ายเขาก็ยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สัญญาของโรนัลโดยังเหลืออีก1 ปี หมายความว่าตอนนี้มั่นใจได้แล้วว่าเราจะมีกองหน้าคอยสลับหมุนเปลี่ยนกันใช้งานได้ มีทั้งโรนัลโด มักซิยาล และแรชฟอร์ด ซึ่ง 3 คนนี้เป็นกองหน้าที่สำคัญสำหรับเอริกเทนฮาก เพราะเอริกเทนฮากจะเปลี่ยนวิธีการเล่นตามสถานการณ์ต่างๆ การมีกองหน้าที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน จะเป็นจุดเปลี่ยนอย่างดีในการเอาชนะคู่แข่งได้ เขินเลยมาเลเซียเปิดใจหลังลีโอเฟอร์ดินานด์นำไปเปรียบเทียบกับเอฟราไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่ารู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากหลังลีโอเฟอร์ดินานด์ตำนานเซนเตอร์แบ็กปีศาจแดงยกย่องว่ามีความยอดเยี่ยมหลายด้านคล้ายกับเอฟราอดีตแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสที่เคยค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดระหว่างปี 2006 ถึง 2014 มาเลเซียย้ายมาจากเฟเยนูร์ดมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวเบื้องต้น 13 ล้านปอนด์ประมาณ 559 ล้านบาท ก่อนจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถแย่งตัวจริงมาจากลุคชอ และเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าชัยมา 4 นัดติดต่อกัน ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำให้เฟอร์ดินานด์กล่าวชมมาเลเซียตั้งแต่หลังเกมที่ชนะลิเวอร์พูล 2-1 ว่าเขาทำให้ผมนึกถึงปราทิเอฟราในหลายๆด้านเขาเป็นนักกีฬาที่แข็งแรงและเป็นเด็กที่แข็งแกร่งมีแบ็กซ้ายในยุโรปหรือในโลกในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาไม่มากนักที่สามารถทำให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เงียบกริบล่าสุดมาเลเซียเผยผ่านเว็บไซต์สโมสรถึงคำชมของเฟอร์ดินานด์ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเนื่องจากผมไม่ค่อยได้ดูสื่อดังนั้นสำหรับผมแล้วนี่จึงเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินมันเป็นคำชมที่ยิ่งใหญ่ผมภูมิใจกับคำชมของเขามากเลยพร้อมกันนี้มาเลเซียยกย่องลิซันโดมาร์ติเนสปราการหลังเพื่อนร่วมทีมที่เพิ่งย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในเอเรดิวิชีฮอลแลนด์ช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันใช่ผมคุยกันเยอะมากเกี่ยวกับฟุตบอลเขาเป็นคนดีเขาเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมและให้พลังที่ดีแก่เราแบ็กดาวรุ่งชาวดัตช์กล่าวทิ้งท้าย หาตัวแทนไม่ทันบิ๊กอาแจกฉุนปีศาจแดงเอาเงินฟาดก่อนปิดตลาดเจอรี่ฮัมสตาผอ.กีฬาของอาแจกอัมสเตอร์ดัมยอมรับว่าไม่พอใจอย่างมากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเร่งเครื่องคว้าตัวแอนโทนีปีกแซมบ้าก่อนตลาดนักเตะจะปิดลงทีมดังจากถิ่นเนเธอร์แลนด์พยายามปรับปรุงขุมกำลังของภายในทีมภายหลังเสียนักเตะออกไปหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งแอนโทนีก็ย้ายไปอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยค่าตัว 85 ล้านปอนด์ก่อนตลาดปิดปีกทีมชาติบราซิลก่อวอร์ดประท้วงไม่ลงเล่นให้กับสโมสรตั้งแต่มีข้อเสนอมาให้ โดยเขาประเดิมสนามกับปีศาจแดงด้วยการยิงประตูในเกมเอาชนะอาร์เซนอล 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฮัมสตาร์เผยว่าจังหวะเวลาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลวร้ายมาก ช่วงไม่กี่วันสุดท้ายก่อนตลาดปิดก็ยิ่งวุ่นวาย หลังจากอาแจกผ่านพ้นช่วงการสร้างขุมกำลังขึ้นมาใหม่ หลังเสียนักเตะระดับท็อปออกไปหลายคนแล้ว เป็นเรื่องลำบากมากที่ทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่แบบนั้นให้ผู้จัดการทีม เราทุกคนคิดว่าเราเสียนักเตะทีมชุดใหญ่ที่เป็นตัวจริงออกจากทีมมากจนเกินไป และเราเจอช่วงซัมเมอร์ที่แตกต่างจากที่คาดหวังอย่างสิ้นเชิง เราต้องการเก็บกลุ่มนักเตะเอาไว้ด้วยกันให้มากที่สุด เพื่อที่จะทำผลงานได้ดีในแชมเปี้ยนลีกและพยายามประสบความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่เราคุยกับอัลเฟรด ชลอยเดอร์ แน่นอนว่าเรารู้ดีว่ามันจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มีใครทราบมาก่อนเลยว่านักเตะของเราจะถูกซื้อไปด้วยจำนวนเงินมหาศาลแบบนั้น โดยผมเข้าใจความโกรธของชลอยเดอร์นะ เข้าใจมากๆด้วย ผมเคยเป็นผู้จัดการทีมมาก่อน ดังนั้นผมทราบดีว่าเมื่อนักเตะที่เก่งที่สุดย้ายออกไปในช่วงเวลาสุดท้ายนั้นมันน่าหงุดหงิดขนาดไหน เราไม่ต้องการสิ่งนี้เลย เราอยากเก็บแอนโทนีเอาไว้ต่อไป ทั้งนี้อาแจกยังเสียกำลังหลักออกจากทีมอย่างลิซันโด มาร์ติเนส อันเดส โอนาน่า เซบาสเตียน อันเล และไลอัน กราเวนเบิร์กออกไปในตลาดช่วงซัมเมอร์
Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls.
นี้
If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech 9. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know I'm a